โอเค สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม minecraft ครับผม ซึ่ง minecraft ผมปลักเนี่ย ตั้งคอนเซ็ปต์ไว้ครับว่า 1 ตา 1 คลิปไม่เกิน 10 นาทีนะฮะ เป็นการเอาชีวิตรอดบ้าง เป็นการเล่นไปเรื่อยๆบ้าง สร้างสิ่งของบ้าง แต่คลิปป่าไม่นานครับ ดูได้เรื่อยๆเป็นเพลินนะครับผม ซึ่งคราวนี้นะครับ เราอยู่ในโลกใหม่ create โลกใหม่แล้วครับ เราจะไป ผจญโลกครับ ซึ่งตอนนี้เราปัญหาใหญ่คือ เราวิ่งกลางทุ่งหญ้าแสนกว้างใหญ่และไม่เจอ ไม้เลยครับ ก็เก็บเมล็ดพืชรอไปนะฮะ ต้องการไม้ด่วนๆครับ เดี๋ยวมันจะมืดซะก่อน ยังหาที่ปักฐานไม่ได้ครับตอนนี้ ดูก่อนไปตรงไหนดี โล่งไปหมดแล้วครับ โลกใบนี้ แถวนั้นน่าจะโอเคอยู่ วิ่งไปก่อนนะฮะ มีทรายอยู่ตรงนี้ อุ้ยมีหมาป่าถอยก่อนนะ เสียว อยากจะได้ที่เป็นที่ทำฐานได้สักที่นึงฮะ หรือว่าตรงทุ่งนี้ดีเอ่ย มีน้ำ ขอไปดูนิดนึงนะครับ เวลายังพอมีอยู่ เดินไปเรื่อยๆก็ทุบไปเนี่ยฮะ เจอพวกแบบ ต้นหญ้าทุบไปเผื่อได้เมล็ดพืชมาทำฟาร์มครับผม เฮ้ยอะไรเนี่ยหลุมเหรอ ก็ยังไม่เจอหินนะ แต่ทุ่งนี้มันกว้างดีอ่ะ น่ามาทำเป็น ฟาร์มของเรา ดูแล้วสำรวจพื้นที่ก่อนครับ ต้นเกมมา ไปแล้วครับนาทีกว่า นี่เอาเมล็ดพืชมาตีต้นไม้ คิดอะไรอยู่เนี่ย มีต้นอ้อยนะฮะ เก็บก่อน ยังหามุมทำบ้านไม่เจอครับ ขอดูแป๊บนึง นี่ไล่วัวไล่วัว โซนนี้น่าจะดีนะ ตอนแรกเราก็ยังไม่อยากทำอะไรมากครับ ทำบ้านจากต้นไม้กันดีกว่า โอเค เราจะเอาไม้ สีขาวทำเป็นบ้านนะครับ ไม้สีเข้มเราจะมาทำเป็นอุปกรณ์ เพราะงั้นเราต้องเก็บไม้สีเข้มก่อน ไม้สีเข้มมันเยอะ ทุบแตกไปแล้วครับ ได้มาเป็น ไม้อะไรเอ่ย อ่านชื่อสิ ปึ๊บครับ ทุบไม้มาก่อน จะเริ่มใหม่กันหมดนะครับ สำหรับคนที่เคยดูคลิปกันก่อนมา ขอให้ลืมมันไปนะฮะ เดี๋ยวเราจะสร้างโลกใหม่ของเราขึ้นมาแทน เป็นอย่างที่บอกครับ คอนเซ็ปต์คลิปนึงไม่เกิน 15 นาทีครับ oak wood plank ครับ เราเอามาทำอะไร เราเอามาทำนี้ ทำไหม นี่ครับเอาใช้งาน ทำกล่องผสม ทำท่อนไม้ มีแอปเปิลอ่ะไม่หิวตายครับอย่างนี้สบายละ เราจะสร้างบ้านตรงไหนก่อนดีเอ่ยผมชอบทุ่งนี้มากเลย เป็นทุ่งอันกว้างใหญ่เราจะสร้างบ้านที่นี่นะครับ เราจะทำเป็นฟาร์มปศุสัตว์กันตรงนี้ เราจะเริ่มที่ฟาร์มก่อนครับเอาคนอิ่มก่อนแล้วค่อยไปเรื่องของการขุดแร่ทีหลังนะฮะ ตรงนี้ก็ น่าจะวางกล่องได้นะ ปึ๊บ เราทำอะไรได้บ้างฮะขวานต้องมาก่อน ขวานเสร็จปุ๊บก็ต้องเป็นขุดดิน ขุดดินเสร็จแล้ว อาวุธยังไม่ต้องก็ได้ฮะแรกๆเผื่อจะหินก็ไว้เจาะแต่ยังไม่ใช้ครับตอนนี้เน้นไม้ก่อน อ่ะได้ไม้ขวานไม้ครับผมเก็บก่อน ปึ๊บ ตอนนี้ยังไม่มืดนะครับ เมื่อกี้ได้ไม้อะไรมานะโอ๊กป่ะ เราต้องการหินไว้ทำเตาครับ และมันเริ่มจะมืดแล้วด้วยสิ หินจ๋าอยู่ไหน ไม่มีหินให้ขุดเลยฮะ มีแต่เมล็ดพืชเนี่ยแหละ มองหาหินไม่เจอ เราต้องการหินมาทำอะไรหินมาทำนี่ครับมาทำเป็น ถ่าน เตาเผาครับเอาไว้ทำพวกถ่าน ต้องสร้างบ้านที่อื่นก่อนนะครับตอนนี้ บ้านเล็กบ้านน้อยก็เอานะฮะ อันนี้ตรงตามตัวอักษรนะครับไม่ได้พูดถึงบ้านเล็กบ้านน้อยแบบอื่นนะอย่าเข้าใจผิด หินจ๋าอยู่ไหน เฮ้ยโลกใบนี้ไม่มีหินเลยเนี่ย นี่ไงหินเจอละ ขุดเข้าไปแล้วกัน ไม่อยากลงน้ำโดยตรงครับ ขึ้นทางนี้เนาะโอเคเอานี่ไงตกน้ำเรียบร้อย ต้องใช้หินเยอะอยู่นะครับ เพราะว่าจะไปที่ อุปกรณ์หินตามมาครับ แรกๆก็ต้องสร้างบ้านเนาะถ้าเกิดว่าไม่รีบมากครับ สร้างบ้านในนี้ก็ได้แล้วไอ้กล่องที่เราโยนทิ้งไว้ทำไงฮะ ช่างมันครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่อุปกรณ์หินต้องมานะครับจะมืดแล้วเดี๋ยวเราจะทำนี่เป็นที่พักชั่วคราวก่อน มีแกะมีวัวโอ้ดีมากตรงนี้ ขอทางเข้า3รูได้ไหมอ่ะ3รูแล้ว ปึ๊บเราจะเข้าไปทางนี้ครับ นี่จะกลายเป็นบ้านของเราครับ ก่อนจะมืดนะฮะ โอเค ประตูมันยังไม่ได้ทำเลยครับตอนนี้แต่ไม้น่าจะพอนะฮะ ทำสัก9ช่องก่อนมืดไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไร ได้หินมาแล้วก็ถือเป็นเรื่องที่ดีอ้าวมีถ่านหินด้วยสบายครับอย่างนี้ รอดแล้วครับอย่างนี้อยู่กันได้ยาวๆไม่ต้องทำเตาละ เราต้องการอะไรเอาไม้มา ถ่านหินยังไม่ได้เลยอะ ปั๊บนี่ครับผมได้ถ่านหินมาแล้วทำไงฮะ เสียบ คบเพลิงมาแล้วครับผม ตอนนี้ไปแล้ว6นาทีกว่าเราจะสร้างบ้านเสร็จทันก่อนมืดหรือเปล่าดูกันนะฮะ เปิดช่องนิดนึงมันจะได้ไม่มืดมาก คบเพลิง ถูกปะมันเกินไปอันหนึ่ง โอเค แล้วก็จะทำกล่องเก็บของครับ เพราะว่าไอ้กล่องทำกล่องผลิตของที่เป็น9ช่องอ่ะเมื่อกี้ แต่เราลืมไว้ข้างบนนะเพราะเรายัง กลัวว่าจะสร้างบ้านไม่ทัน ทำไงครับ เรียบร้อยได้กล่องมาแล้วฮะ โอเคเบอร์6นะครับ ปั๊บไป อยากทำอะไรอยากทำประตูครับ ประตูไม่มีเหรอ นี่ดิ ประตูไม่ได้อะ ไงงั้น โอ้ยจะมืดแล้ว เห็นทรายแวบๆเห็นทรายแวบๆไหนทรายนั่นไง10 นาทีนะครับ limited วันนี้ นี่ก่อนนะ แกะจ๋าเราขอโทษ เราต้องการอาหาร เนื้อแกะจำเป็นนะเนื้อวัวก็ได้นะตอนนี้ตึ๊บ1ที2ที3ที โอเคครับอาหารน่าจะมีพร้อมนะเพราะว่าเราได้เนื้อวัวมาแล้ว ก่อนจะมืดกลับบ้านก่อนครับ วันนี้สั้นๆนะครับเอาแค่กลับบ้านได้ก่อน ทุบไม้นิดนึง เผื่อได้ใช้ไม้นี่ไงก็ใช้ครับทุบไปเถอะ เป็นคลิปสำหรับมือใหม่ Minecraft นะครับซึ่งตอนนี้ป๋า ก็เรียกว่าใหม่ๆใหม่ๆสดๆครับมีความรู้มาบ้างแล้วมา แต่ยังสร้างไอ้นั่นไม่เป็น ประตูสร้างไม่เป็น ดูดิไม่มีประตู มีเตาอะเตาสร้างเตาก่อน ไว้แบนเนอร์คืออะไร กล่องสมบัติอ่ะอันนึง จะมืดแล้วครับตอนนี้ ปึ๊บ กันไว้ก่อน เราทำอาวุธหินครับขวานหินนั่นแหละ อ้าวไม่พอเหรอ ใช้ไม้โอ๊กเป็นหลักครับ เก็บกันมาก่อนเผื่อได้ใช้ครับ กล่องที่2มาเดี๋ยวจะไปเก็บของกันมืดแล้วครับตอนนี้ เราจะเจาะนี่เป็นหลักนะครับ ไม้หมดประโยชน์แหละมา ขุดกันหน่อย ปึ๊บ กด F ครับจนจะได้มาใส่อุปกรณ์ในนี้ได้เดี๋ยวรอเช้าค่อยว่านะครับ ไปแล้วครับตอนนี้10นาทีกว่าเดี๋ยววันนี้คงจะจบแค่นี้แล้วครับไม่นานมากแต่ละวัน คลิปละ10นาทีครับแต่ละเรื่องก็จะเป็นสั้นๆนะฮะมือใหม่ก็ประมาณนี้ ขุดดินหา ไอ้ถ่านหินถ้าเจอถ้าไม่เจอก็ เอาเป็นนี่ก็ได้ครับอะไรนะนึกชื่อก่อน ไอ้หินเนี่ย ขุดดินหาไอ้แร่เนี่ยครับเอาไว้ทำคบเพลิง จะได้ปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายครับผม แต่ถ้าไม่มีทำยังไงดี ไม่มีก็ทำเตาหินครับเมื่อกี้ทำขึ้นมาแล้วใช่ไหม เอาให้ดูเลยก็ได้ ก่อนไปครับผมเตาหิน มีคนสอนว่าให้ใส่ไม้เข้าไปครับ อ้าว นี่ป่ะ นี่ครับเอาไม้ใส่ไม้มันจะเผาได้ถ่านหินพอดี นี่ครับสำหรับคนที่ไม่มีคบเพลิงผมเผาดูอันนึง จะได้เป็น ชาโคครับ ชาโคทำอะไรได้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับคือเอามา คู่แบบนี้ปุ๊บได้เป็นคบเพลิงนั่นเอง โอเคครับแล้ววันนี้ก็ครบเวลาที่กำหนดนะครับ10นาทีไม่ถึง15นาทีกับคลิป paluck เล่น Minecraft ครับสอนมือใหม่ทีละขั้นนะครับจนกว่าจะเป็นป๋าก็ค่อยฝึกไปเหมือนกันสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย